สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกๆท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรสองตัวนะสูตรเดิมเลยสูตรเดิมสูตรเก่านะครับเนาะอ่ะตามกันต่อแล้วกันนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปด้วยกันนะครับเนาะอ่ะก็หวังว่าสูตรเนี้ยจะเข้าแล้วกันทั้งสามสูตรเลย นะครับเลขเด่นเลขวิ่งปกติมันเข้าบ่อยๆมันก็ไม่มานะโดยเฉพาะในสูตรนี้ สอง สาม สี่นะ อืมในงวดที่แล้วไม่มาเลยนะครับอ่ะงวดก่อนมันหลุด วันนี้มาแน่นอนนะฮะมาดูทั้งสามสูตรนี้แล้วกันนะครับสูตรแรกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตร เอาสูตรหนึ่งห้าห้าก่อนสูตรสองเก้ากยแล้วก็หนึ่งกย นะครับเนาะอ้าวนะฮะก็ผล ในงวดที่แล้วนะเป็นเก้า เก้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ดในงวดนี้มีสูตรสามตัวด้วยเนาะอ่าสี่งวดติดๆเลยสูตรสามตัวก็ดูได้นะครับเนาะอ่านะ ก็ติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ สูตรนี้ก็หาในหลักสิบนำหลักแสนหลักหมื่นนะคูณห้า แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยคูณเก้ากับแปด นะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก ห้าบวกกันกับสามเป็นแปด แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ ก็สูตรบอกให้เพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะครับนี่แหละ หลักสิบในสูตรนี้เข้าบ่อยนะแต่ในงวดที่แล้วหลุดนะมันก็เข้ามาสิบกว่างวดแล้วเนาะในสูตรนี้ สูตรหนึ่งห้าห้านะครับส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลักพันนะคูณห้ากับเก้า หลักสิบคูณห้ากับแปดหลักหน่วยก็จะคูณด้วยห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับเจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับเก้าบวกกันกับหกเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้าเป็นศูนย์ นะครับก็ในตรงนี้เนี่ยก็จะในที่ ในเพิ่มแต้มนะครับ ศูนย์เพิ่มไปก็เป็นหนึ่ง อ่ะในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับสลับในสูตรแรกสูตรหนึ่งห้าห้านะครับ อ่านะสูตรนี้เคยเข้าบนล่างอยู่เด้อนะครับก็ขอให้โชคดีกับในล่าสุดเลยกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่สองนะครับ สูตรสองเก้ากันยาสูตรยี่สิบเก้ากันยานะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็นั่นแหละใช้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะมันก็นะครับสี่ชุดเท่านั้นนะอืม สี่คู่นะในสูตรนี้ มาหาในที่หลักสิบนะครับ หลักสิบก็จะนำในที่ในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักร้อยนะครับคูณห้ากับเก้า หลักสิบคูณเก้าเนาะหลักหน่วยก็จะคูณด้วยห้านะครับ แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับหกห้าเป็นสามสิบหกเก้าเป็นห้าสิบสี่ เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสามเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า สองบวกกันกับนะครับสี่เป็นหกหกบวกกันกับสามเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ ก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้านะครับสี่กับห้านะฮะสลับในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย ก็จะนำในหลักร้อยนะคูณด้วยเลขคูณที่ห้านะครับหลักสิบคูณสามกับห้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสองนะครับ หกห้าเป็นสามสิบนะฮะเจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็จะเป็นเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่ จะบวกกันนะครับห้าบวกกันกับ หนึ่งก็เป็นหก หกบวกกับสี่เป็นศูนย์นะสูตรบอกลดแต้มไปก็ จะเป็นเก้า และสูตรสูตรนี้นะฮะสี่ชุดสี่คู่เท่านั้นก็จะเป็นในที่ในสี่ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แล้วก็ห้าเก้านะฮะสลับในสูตรนี้ สูตรที่สองนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตร สองเก้ากย นะครับลองนำไปลุ้นด้วยกันนะฮะก็ทั้งสองสูตรก็ชนกันในหลักสิบเนาะชนสี่กับห้า อืมหรือจะเน้นสี่เน้นห้านะแต่ในงวดที่แล้วก็ชนกันสามกับสี่ก็ยังไม่มาเลย <laughs> อ่ะนะครับงวดที่แล้วไม่มาเลยงวดนี้มันยิ่งจะมานะครับถ้างวดก่อนมันหลุดงวดถัดมา มักจะเข้านะครับอ่ะเข้าไม่เข้าหรือว่าจะหลุดอีกก็รอติดตามรายการนี้มาดูในสูตรสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งกยสูตรหนึ่งกันยาหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เก้าแปดหนึ่งหก เจ็ดเจ็ดนี่ฮะ อ่ะมาดูในสูตรนี้นะฮะหาในที่ในหลักสิบเนาะก็จะนำในหลักแสน คูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ แล้วก็หลักร้อยคูณเก้าหลักสิบก็จะคูณเก้าหลักหน่วยก็จะคูณเก้าเหมือนกัน นะครับห้าแปดเป็นสี่สิบหกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม จะบวกกันนะฮะสี่บวกกันกับสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับสามเป็นศูนย์ เดี๋ยวถึงขั้นตอนตรงนี้อ่ะสูตรบอกให้เพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะ งวดก่อนก็เก้าศูนย์หนึ่ง <laughs> วันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งอีกนะครับนี่ ก็สำหรับในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสน เอออ่าน่าจะลืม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 มันต้องบวกด้วยเลขคงที่แปดด้วยนะ ศูนย์บวกกับแปดก็จะได้แปด ถ้างั้นก็ต้องเป็นเจ็ด แปด เก้าเนาะอ่าในหลักสิบ เจ็ด แปด เก้านะฮะขออภัยมันต้องบวกด้วยแปดอีก บวกด้วยเลขคงที่แปดอีก ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำหลักแสนคูณสองหลักหมื่นคูณสามแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สี่ เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับแปด สามเป็นยี่สิบสี่ สี่บวกกันกับแปดนะครับเป็นสิบสอง สองบวกกันสี่เป็นหกนะก็สูตรบอกให้ นะครับ แปด เก้า สิบ ศูนย์ หกอ่ะ ศูนย์ เก้าลดแต้มแล้วนี่อ่าเราจะเป็นที่ในห้า ล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรนี้หกชุดนะก็จะเป็นที่ในเจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด หก แปด ห้า เก้า หก เก้า ห้านะครับหกชุดเท่านั้นนะฮะสูตรสุดท้ายในสูตรนี้นะฮะ สูตรหนึ่งกย อ่ะทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะ นี่นะก็ นะครับมีห้าเนาะมีห้าทั้งสามสูตรเลย นะครับมีเด่นห้า ห้า แล้วก็ห้าเนาะอืมหรือจะเน้นห้านะครับก็ลองนำไปลุ้นลองลองก็จะมีที่ในสี่ด้วยเนาะ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์เนาะผมว่าเลขเด่นนะ เท่าที่ดูแล้วมีห้า มีสี่มีศูนย์มาแน่นอนนะครับเพราะว่าเลขมันชนกันหลายสูตรเลยนะฮะในสามตัวนี้นะครับอ่ะนี่เลยนะฮะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับหรือจะไปรอลุ้นนะฮะรอติดตามในหวยในวันจันทร์เนาะเพราะว่าในจันทร์ที่แล้วหลุดนะครับจันทร์ที่แล้วหลุดเนี่ย หลุดไปก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะ จันทร์ที่แล้วออกเจ็ดสี่แปดศูนย์นะอืมก็มาเจ็ด มาแปดอยู่เนาะเลขเด่น เนี่ยสูตรมันชนกันสองตัวสามกับสี่ สามกับสี่ ก็มาสี่เนี่ยสูตรเลขวิ่งหวยลาว ก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ